ประวัติกีฬาซีเกมมีความเป็นมาอย่างไร เรามาทำความรู้จักประวัติซีเกมย้อนความเป็นมาตั้งแต่กีฬาแหลมทองในอดีต สู่กีฬาซีเกม 2023 ที่กำลังจะปิดฉากลงในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 แล้วนะคะซีเกมคือการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีการจัดขึ้นในทุก 2 ปีหรือปีเว้นปี ดำเนินการแข่งขันโดยสมาพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2501 นะคะ องค์การกีฬาของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่น ร่วมกันจัดการประชุมเพื่อก่อตั้งองค์กรการกีฬาในระดับภูมิภาค โดยหลวงสุขุม ในประดิษฐ์ อดีตรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และผู้ก่อตั้งองค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย ปัจจุบันคือการกีฬาแห่งประเทศไทย เสนอว่าควรจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน สหพันธ์กีฬาแหลมทองจึงถือกำเนิดขึ้น โดยมีคณะกรรมการสมาชิกผู้ก่อตั้งประกอบด้วยประเทศไทย สหพันธ์รัฐมาลายา เวียดนาม ราชอาณาจักรลาว ประเทศพม่า และประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นสิงคโปร์เข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วย โดยตกลงร่วมกันว่าจะจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างภูมิภาคขึ้นในทุก 2 ปี คือกีฬาแหลมทอง หรือเซียบเกมครั้งที่ 1 จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครของไทย ระหว่างวันที่ 12-17 ธันวาคม พศ 2502 โดยมีเจ้าหน้าที่และนักกีฬาจากประเทศไทย มาลายา สิงคโปร์ เวียดนาม ลาว และพม่า เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา 12 ชนิด รวมทั้งสิ้น 527 คน สำหรับกัมพูชาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในกีฬาแหลมทองครั้งที่ 2 เมื่อปี พศ 2504 สมาพันธ์กีฬาแหลมทองประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นสมาพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเปลี่ยนชื่อการแข่งขันเป็นซีเกม ดังที่ได้ใช้มาจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งมีมติให้อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และบรูไนเข้าเป็นสมาชิกและกรรมการสมาพันธ์อย่างเป็นทางการ จึงได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย เป็นครั้งแรกด้วย ในปี พศ 2546 สมาพันธ์มีมติให้ประเทศติมอร์เลสเตเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในซีเกมครั้งที่ 22 ที่ฮานอยของเวียดนาม